ม่วนหมานฟิล์มเต็มใจนำเสนอ จิตอาสาพาผจญภัยเกาะเกิดใหม่และป่าชายเลน
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันที่อากาศสดใสมาก แล้วก็น้ำก็ค่อนข้างสงบนิ่งมาก วันนี้ผมจะไป adventure ซะหน่อย จะพาไปเกาะฝั่งนู้นนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน น่าสนุกแน่ครับวันนี้ตื่นเต้นแน่ พายคายักมาด้วย ไปกันเลยครับ
การผจญภัยของผมในครั้งนี้นะครับจุดหมายปลายทางของผมแม้จะเคยไปหลาย ๆ ครั้งแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกสนุกในทุก ๆ ครั้งนะครับ แต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันเลย และบรรยากาศก็ตื่นเต้นท้าทายผจญภัยไปด้วยกันครับ
พายมาสักครู่ก็มาถึงแล้วนะครับ มาที่สันดอนทรายเกาะเกิดใหม่ณปากล่องบ้านน้ำเค็มนะครับนี่ครับ ถึงแล้ว นี่เลย แล้วผมเองก็พายมาจากฝั่งนู้นครับนู่น ไม่ไกลเลย มาถึงแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่า วันนี้น้ำค่อนข้างนิ่ง เหมาะกับการท่องเที่ยวจริงๆเลย ฟ้าก็สวยมาก เกาะเกิดใหม่แห่งนี้ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคของเรือขนาดใหญ่นะครับ ที่เข้ามาในบริเวณนี้ ทำให้ปากทางเข้านี่ก็แคบลงเรื่อยๆเลยนะครับ และสันดอนทรายตรงนี้นี่ก็ เป็นที่ที่เก็บขยะเลยนะครับ ขยะก็จะพัดมาติดตรงนี้เต็มเลยนะครับ เพียบเลยนะครับ
เกาะเกิดใหม่แห่งนี้ก็อยู่ปากล่องน้ำเค็มนะครับ จะออกทะเลอันดามันเลยนะครับ มีขยะติดค้างอยู่ที่เกาะเพียบเลยนะครับ ดังนั้นผมก็ขึ้นมาเก็บขยะอยู่เรื่อยๆนะครับ
ในบรรดากองขยะนะครับที่มีอยู่นะครับเป็นขยะทั้งขยะธรรมชาติและขยะที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ แต่ว่า ในขยะธรรมชาติก็จะมี ที่น่าสนใจนะครับ ที่เป็นมาจาก หมึกทะเลนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า กระดองหมึกทะเลนะครับ หรือว่าเรียกว่าลิ้นทะเล สามารถไปชมคลิปได้นะครับเคยทำไว้ มีประโยชน์ครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ สงสัยต้อง แช่ตัวสักหน่อยนะ
หลังจากที่ได้แช่ตัวคลายร้อนและทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับ ก็ลุยกันต่อครับ
วันนี้ดูเหมือนว่าขยะจะไม่เยอะเท่าไหร่ น่าจะมีใครมาเก็บไปแล้วนะครับ หรือไม่ก็ถูกพัดพา น้ำทะเลขึ้นแล้วก็พัดพาไปหมดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจากนี้ไปนะครับ ผมจะไปผจญภัย ที่ป่าโกงกางนะครับ นู่นตรงนู้นเลย เข้าไปตรงรูนู้น ต้องพายจากฝั่งนี้ไป ฝั่งนู้นนะครับ ได้สนุกอีกแน่นอน สุดยอดเลยล่ะ
เนื่องจากน้ำทะเลกำลังขึ้น ผมจึงนำขยะที่เก็บได้ไปไว้ในที่สูงขึ้นนะครับ และเดี๋ยวตอนกลับมาค่อยนำกลับ
ผมฝากขยะไว้บนเกาะนี้นะครับ เดี๋ยวตอนขากลับค่อยมาเอา เราไปเที่ยวป่าชายเลนก่อนเนาะ ตอนนี้ผมพายคายักมาถึงกลางลำน้ำ คลองปากเกาะนี่เลยนะครับ ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นแผ่นดินใหญ่ ส่วนขวามือผมนี่เป็นป่าชายเลนที่เข้าไปยังหมู่บ้านน้ำเค็มนะครับ วันนี้น้ำค่อนข้างสงบมาก ทำให้พายไม่เหนื่อยมากเกินไปนะครับ ชิลมาก สุดยอดเลยล่ะ พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง อากาศก็ร้อนได้ที่ แต่ก็สดใสครับ วันนี้ ยอดเยี่ยมน้ำค่อนข้างนิ่งเลย สวยมาก ชิลมากเลยครับ ป่าชายเลนนี้ร่มดี โอ้หายเหนื่อยเลย หลบร่มนะครับ ป่าชายเลนมีความสลับซับซ้อนของรากมากเลยนะครับลองดูสิครับ รากของต้นโกงกางนี่มันจะเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมานะหนาแน่นมาก จนป้องกันกระแสคลื่นได้อย่างดีมากเลยนะครับ ตอนสึนามิที่มาปี 47 ก็ ไม่สามารถทำลายกำแพงของป่าชายเลนนี้ได้เลยนะครับ สุดยอดเลยไปดูกันดีกว่า โอ้โหมีความสลับซับซ้อนดีนะครับ ถ้าเล่นซ่อนแอบกันนี่ก็สนุกเลย นะสุดยอดเลย บริเวณนี้ยังเป็นต้นไม้ต้นเตี้ยนะครับนี่ครับ ยังมีแสงสว่างส่องลงมาถึงนะครับ มันก็เลยยังพอสว่างบ้าง เหมือนเกมเลยครับ หาทางออก กิ่งก้านสาขาเยอะเลย แต่ต้องระวังอันตรายตรงนี้นะครับนี่ ต้องระวังอันตรายเลยจากหอยเพรียงนี่ บาดได้ หาทางออกเลยนะครับ สำเร็จ มานู่นแล้ว มานู่นเลย มืดมาเลย ฝนตกหนักมาก มาหลบฝนอยู่ใต้ทาง ใต้สะพานนะครับ สะพานเทียบเรือของชาวบ้านนะครับ ก็ทำอย่างดี สุดยอดเลยล่ะ ฝนตกหนัก
จากบริเวณป่าโกงกางผมได้พายเรือเข้ามาในคลองบางม่วงนะครับเพื่อมาหลบฝนอยู่แถวนี้นะครับ ดีที่ผมเตรียมเสื้อกันฝนมาด้วย พอฝนเริ่มซาการผจญภัยในสถานีต่อไปก็เริ่มต้นขึ้นครับ
เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วเรียบร้อย ผมอยู่ในป่าชายเลนเลยนะครับ ในป่าโกงกาง ดูสภาพแวดล้อมก่อน สุดยอดเลยล่ะ อันนี้ยากหน่อยนะครับ ยิ่งลึกเข้าลึกเข้านะครับ ยิ่งรกขึ้นเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศมาคุเลย บรรยากาศรกเลยครับ แต่ก็ตื่นเต้นดีผจญภัยด้วยนะครับ โอ้ ดูเหมือนว่า ฟ้าจะมาอีกแล้วครับฝนจะมาฟ้ามืดเชียวดูสิ ครึ้มเลย ฟ้าร้องด้วย
ถ้าฝนตกลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วผมยังค้างอยู่ในป่าโกงกางแบบนี้ท่าทางจะลำบากแน่ๆเลย ผมจำเป็นต้องรีบออกจากป่าโกงกางให้เร็วที่สุดนะครับ
ตอนนี้ผมออกจากป่าชายเลนแล้วนะครับ โอ้ย และเป้าหมายต่อไปก็คือตั้งใจว่าจะไปที่เกาะกลางน้ำนู้นเพื่อไปเอาขยะ กลับขึ้นฝั่งนะครับที่เก็บเมื่อเช้า ไปลุยกันต่อ
และแล้วฝนก็ลงมาอีกห่าใหญ่เลยครับ
ในที่สุดก็มาถึงนะครับโอ้โห ฝนตกน่าดูเลย ฝนตกฝนตก มาถึงจนได้นะครับโอ้โหพายปวดแขนเลยจากฝั่งนู้น ที่เป็นป่าโกงกางนะครับป่าชายเลน มาถึง เกาะกลางน้ำ สันดอนทรายเกิดใหม่เกาะเกิดใหม่ มาเอาขยะ เมื่อเช้าที่ทำนะครับที่เก็บนะครับ
ภาคใต้พังงาก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวร้อนแดดเดี๋ยวฝนตก ขอแช่น้ำอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก่อนจะกลับ
ได้เวลาที่ต้องพาขยะ3กระสอบนี้ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า
ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับถ้าทุกท่านได้มีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างหรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับขอบคุณมากครับ